สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำพันธุ์มะม่วงให้ของไร่ของสุขพอเพียงให้รับรู้กันนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาบางทีก็ถามว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้เรียกว่าอะไรนะคะแม่ค้าก็เลยแบบทำคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้พันธุ์ดอกไม้สีทองนะคะ น้ำดอกไม้สีทองจะลูกโตสีเหลืองๆนะคะ พอสุกมาจะมีรสชาติหวานหวานมากนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ ต้องบ่มก่อนนะคะสำหรับนี้พันธุ์ อาร์ ทู อี ทู นะคะ อาร์ ทู อี ทู นี่จำจำง่ายๆคือมันจะเหมือนแอปเปิลนะคะแอปเปิลเลยลูกใหญ่มากเนื้อแน่น แต่ต้องรอให้สุก แต่บางคนก็ชอบทานดิบๆนะคะ เพราะว่ามันทานดิบๆมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ทานกับน้ำปลาหวานก็เขาเรียกว่าพันธุ์งามเมืองย่าค่ะ
นี้อร่อย
วันนี้เราก็จะเก็บเพิ่มมานะคะ อันนี้เก็บมาสามรอบแล้ว เหลือลูกสุดท้ายนะคะ งามเมืองย่านี้ก็จะกินสุกนะคะ กินสุกกินดิบก็ได้ แต่ถ้ากินดิบมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้เรียกว่ามหาชนกนะคะ
นะคะ
มีทั้งแบบอ่าแบบดิบนะคะ อันนี้ยังถ้าแบบสุกนี้ก็จะเป็นลูกสีเหลืองเหลืองยาวๆ เนื้อจะแบบแน่นมากนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมเลย อันนี้มหาชนกนะคะ มหาชนกจะสังเกตได้ว่าลูกจะยาวๆนะคะ
สำหรับอันนี้
รสชาติสุดยอด เขาเรียกว่าเพชรบ้านลาดนะคะ เพชรบ้านลาดเนื้อจะออกสีส้มๆอ่ะอย่างนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ ทานได้เลย แต่เขียวๆออกเหลืองๆเนี่ยสุกแล้วนะคะอ่าตอนนี้ขายดีมาก เหลือแค่เนี้ยนะคะ เหลือแค่นี้เองนะคะ อันนี้แรดนะคะ มะม่วงแรด มะม่วงแรดนี่เอาต้องมาบ่ม บ่มให้สุกก็จะออกเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ลูกสีเหลืองนะคะ แรดก็มีไม่เยอะนะคะ อันนี้แรดนะคะ มะม่วงแรดนะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
โชคอนันต์ จะกินเป็นมะม่วงมันนะคะ มะม่วงมัน แล้วก็ปล่อยให้สุกมันก็จะรสชาติหวานนะคะ อันนี้โชคอนันต์ อันนี้เขียวเสวย เขียวเสวยเหลือแค่นี้ <laughs> เขียวเสวยขายดีมากนะคะ เหลือ เหลือไม่กี่ลูกเองนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาซื้อกันเยอะ อันนี้จะเป็นฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่น ตูดแหลมๆ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ มันก็จะเรียกว่าฟ้าลั่น จะเป็นมะม่วงกินมัน แล้วก็จะรสชาติหวานนะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นมันหนองแซงนะคะ นะคะ มะม่วงมันหนองแซงนะคะ ที่เราเก็บมาขายก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะที่ปลูกไว้นะคะ ยังมีอีกพันธุ์นึงที่ยังไม่ได้เก็บมานะคะ พันธุ์จีนหงนะคะ แล้วก็พันธุ์ไข่ตึกนะคะ เพิ่งปลูกนะคะ ได้ได้สองปีละ เราปีนี้ยังไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ แต่ก็ออกผลแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราคงได้ได้ขายกันพันธุ์ไข่ตึกนะคะอันนี้ก็จะที่บ้านนะคะ
เป็นหน้าร้าน
อ่า ขายมะม่วงเก็บมาก็วางขายที่หน้าหน้าบ้านของตัวเองนะคะ ก็ขายออนไลน์ด้วยนะคะ มีลูกค้ามาอุดหนุนบริการนะคะ สามารถเลือกช้อปปิ้งได้เลยว่าชอบลูกไหนไหนไหนราคาไหนราคาพิเศษลดแลกแจกแถมนะคะ